ใหญ่เนาะเริ่มเติมอยู่ มามาคลองนะ
เอาถือกันแล้วนะ
งูถือเบ็ดนะทุกคนนี่นะ
เบ็ดร้อยหนึ่ง
เบ็ด
เอ็ดเอ้
อุ้ย
โอ้
ยโอ
ป้อปลาดุก
้ ปลาดุกคือเย็นปอต้องปลาดุกดิแต่ใหญ่เอาไปแล้วไปแล้วเอาเลย
นี่ได้ปลาดุกหลายทุกคน โอ๊ยไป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  เอากลับสบายดีทุกท่านยามเช้าๆ วันนี้ก็เป็นเช้าของมื้อที่สองของการออกมานอนป่าของเราได้ เอ่อข้อดีของการออกมานอนป่านี่ก็มันคือมันสงบได้ทุกคนสงบตื่นมามื้อเช้านี่ก็ได้ยินแต่เสียงนกเสียงหนูฮ้อง เลยคืนนี้นะนอนฟังเสียงน้ำนอนฟังเสียงน้ำไหลเมื่อคืนเมื่อคืนนี้นะนอนก็บ่หลับ ป่าที่เราออกมารอบนี้นี่ก็คือ ป่าเขตบ้านนาปอดบ้านนาปอดเมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขต เอ่อ สายผู้สังแห่และพี่น้อง สายผู้สังแห่เฮาเอามานี่นะ สิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆที่พักของเฮาก่อนนะ ทีมงานเฮากำลังนึ่งข้าวอยู่นี่ โอ้ ไอขึ้นไวเลยนะ
ถูกเลย
นี่เมื่อคืนนี้นะเฮานอนแพตังเลยเอาแพตังปูแล้วก็ นอนนะฮะเลย เอาบัดนี้ทุกคน ซอยข้าวซอยน้ำแล้วเฮาก็สิพยายามเบ็ดได้บัดนี้ได้ เพราะว่าเฮาเซอร์ไว้คำว่านนี้เซอร์คำว่านนี้นะฝนตกได้ตอนเฮาเซอร์นะจักสิถือหรือบ่ถือแล้ว แล้วไปติดตามลุ้นนำกันพี่น้อง ทีมงานเฮาบ่ถือเลยเด้นี่ ฟัน โธ่
ป่าไปด้วย
ป่าเพิ่นนะ ปลาเสริมได้ทุกคน ถือปลาเสริมหลังทำอิฐ คือมื้อนี้นี่เฮาต้องได้ลุยน้ำเลยได้ ลงน้ำยามมื้อเช้านะทุกคนสิเป็นเอาเลยก็ติดตามรับเบิ่งรับชมไปนำกันตอนนี้นี่เฮาก็ได้ตัวหนึงหลังทำอิฐแล้วก็มายามแล้วก็ถือปลาเสริมเลยได้ อ๋อเลิกเลยบ่นั้นนะ <laughs> เซ็ตเซ็ต
ตามหามผม ทำได้หรือบ่ได้ทาง
หึปลาเสริมมันสิแล้ว
โอ้คันเบ็ดก้งใช่
ทุ่มทุ่มอยู่ตัวเยอะบ่น้อย
โอ้ย
โอ้
ชื่อมันนะ
ปลาเสริมอ้อยต้อยมา
เอาขึ้นเอาขึ้นเอา
เอาเอา ได้ชอบโตแล้วทีมงานเขาได้ละ โอ้
ปลาเสริมครับ
ยามโตไปนี่
มาน้อยของ อืมคือน้ำห้วยนี่เลิกได้ประมาณเพลงแอวเพลงคอพอได้ห้วยนี่ถือปลาดุกแล้วถือปลาดุกแล้วพูทางหน้าพูถือปลาดุกทางหน้าพูเลยตัวใหญ่ปะแนท
ไอ้นอนจับเลย
งานเอาที่
อ่านแล้ว
ตัวใหญ่เนาะเริ่มเติมอยู่มามาคลองนะ
อ่ะเอาถือกันเลยนะ
เซ็ตเซ็ต
ลุดลุดลุด
นี่นะ
เอามาคลองนะมาคลองนะ
เอาโค้งกดลง
เรียบร้อยอ่ะ
คือมาหายามเบ็ดยามมื้อเช้านี่โมนได้พี่น้องเพราะว่าป่านี่ก็มันกินเบ็ดหลายแน่เด้ตอนนุ่มน้ำนุ่มน้ำละคักเลยนี่นี่ถือแล้วดังนี่นี่ปลาดุกปลาดุกโอ้ยตัวใหญ่เลยนี่ห้องห้าไม้มันยังอยู่นี่นะอะไรอ๋อนี่เลยวะ
บิดบิดกินได้นะเฮ้ย
มันรุดเลยไหม
พอได้จีจีห้าไม้ก็โอเค
มันรุดเลย
สิเร็วเฮ้ยตัวใหญ่ปะ
โอ้ยอย่าลูดแล้วนี่นะอย่าลูดแล้ว
อ๋อ สิเร็วสิเร็วมาพี่
นี่นี่
นี่ถือได้เฮ้ยหักลงเองนะ
เอออ๋อได้ปะ
อันตรายเลยมั้ง
สองแต้มปลาดุกเบ็ดนี่ทิ่มเลยมันหักแล้วตอนนี้นะปลาทื่อจนหักเยี่ยมนี้
เอาเอาสายมันไปซื้อขั้นไม้ที่
ป่าไปเลยนี่ทุกคนนี่นะถือเบ็ดเท่านี้ป่ายังวะนี่อ๋อนี่นะป่าไปเลยนี่
เพิ่มสินกับตัวอันแล้วก็แล้วให้ไปลักไปไปอัน
เยอะคล้ายๆกับปลาสะแงงนะนี่นะคล้ายปลาสะแงงปลากดมันแต่มันเป็นกระโตล่ายนะทุกคนนี่นะ
เอาแล้วก็สิ
คล้ายปลาสะแงงป่าห้ามบ่ฮู้นะว่าปลาไปเลยนี่มันมากินเบ็ดเท่านี้อ่าปลาตัวนี้เนี่ยคือปลาแค่นะทุกคนเฮาก็บ่จักนะทีมงานเฮาว่าว่าปลาแค่ได้ปลานี่นี่กระตูไล่อ้อยอยู่เฮาก็บ่เคยเห็นนะนะอุ้ยโถ่บ่อนนี้เลิกแท้นี่
ว้ายว้ายหวานเลยโดนระวังด้วยนะนี้
ปอตะเพ่งคอนี่เลยนะทุกคนบ่อนนี้
ไม้หลาย
ปอเตอ เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
เลิกเลย
หนาวเด้
มีแต่ไม้
อยู่ลุ่มน้ำนี่ไม้ลายแท้เด้เฮาก็มายามมื้อเช้านี่ก็เสี่ยงอันตราย
ตีจับบ่เฮ้ย
เพราะว่าอยู่น้ำนี่เฮาก็บ่รู้จักว่ามันมีไปเลยแน่นะ
เลยจะพาได้ไหม
ปิงจับทีมงานเฮาแล้วตอนนี้ อ๋อดังนะพวกโก้งขนงอยู่นะ
เย็นเฮ้ย
งานเขาเอง
ดึงเฮาตะฟังผู้ใด
เลย
ถือบ่ ดูล่ะ
ลูดแล้ว เนาะเกาะไม้ลูดอยู่ ปอมาเบ็ดจนอาทุกคน
เย็นได้ไปไหนเนี่ย
เนาะ
เอาไป
มาเบ็ดจนอาอ้อ
เจอปลาเยอะหลาย
แสดงว่าแถวนี้นี่ป่าเยอะนี่หลายเด้ นี่
นี่เลยปลาคอใหญ่ที่โอ้น้ำคือ
ถือ สามเลนติดเลยนะบอลนี้นี่
ง่ายเลยนะ
นี่บอลนะปลาดุกนี่ ด่างนี้นี่ปลาเสริมนี่บอมอนนี่
นะเพิ่มเฮ้ยตัวใหญ่นี่
ถือปลาเสริมโถตัวใหญ่แท้
โอ้ตัวนี้
ปลาเสริมใหญ่ทุกคน
เอาสีไปเฮ้ยทีมงานเขาเอาคือทองเนี่ย
เนี่ยเฮาสิมาเอาดังนี่
ตัวใหญ่ยัก
ถือแล้วดังนี้ เล่นติดกันเลยนะสามดัง
เอา
โอ้ยปลาเสริมดังนี้ก็
เพิ่มบ่
เออ
ดิ รังก็ปลาเซิร์ฟนี่
ทีมงานเขาก็เอามาเพิ่มคือนะ
เนาะดังนั้นกระทืออีแหละ
คือละ
เข้ามาได้ลูก
โอ้ยหมานไว้
นี่บ่อนี้นี่สี่ด่างเลยนี่ห้องเอาปลาทุกแล้วก็บ่มอนเอาปลาเซิร์ฟมา แล้วก็กินเอาปลาเซิร์ฟมานี่ด่างแล้วก็เอา
คือปลาไปก่อนเฮ้ย
ตัวใหญ่เลยปลาเสริมตัวนี้
โอ้ยแล้วเฮ้ยปลาดุกลางนี้นะ
คือนะ
ห้าหลางเล่นตอนนี้
โอ้ย
อ๋อตัว
เล่นดีเนาะ
อ่ะนุ่มๆ
โอ้ คักหลาย
ยมชื่อเดียว
มามา
เหงมัน
น้อยน้อย
จะไล่ได้นะปลาเสริมก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะ
มา
เขิงคลองแล้วทุกคน เขิงคลองแล้วนี่
โอ้หมานไปเนาะทีมงานครับ
นี่ เขิงคลองแล้ว
นี่ถึงคลองแล้วเห็นปะ
ห้าสิบปดนอน
ถือห้าโตเล่นกันเลยนะนี่
พอตัวเยอะหรือไปเชิญตัวนี้ซ้ำที่เท่าเชิญสปีดเนาะ
ปลาเสริมใหญ่ก็ถือ
เซ็ตมาที่เกาะเลิกกัน
อันนี้ว่างปนนี่นุ๊กมีเห็นว่างมาเสริม ปนกันเลย
ปลาดุกปลาเพิ่
อ๋อ
กินห่างมันเฮ้ย
มันเป็นเพื่อป่าได้ป่ะนะ
ลูน่าถือแต่เก้าคุณนะ
แม่บอกฟันมันเนาะ
เป็นแป้วเด้อเฮ้ยเป็นแป้วห่างจะกูดเลย
คือเขาฟันมันเนาะ
สงสัย ถือลูน่าเข้ามาก่อนแล้วนี่
เห็นตัวจอยถูกปะ
เด้ วิธีเอาปลาดุก ป้อนสองมีอยู่เท่านี้
โยโย่
เอาเอาไม่เฮ้ย เนี่ยวิธีเอาปลาดุก
ผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านปลาดุกนะ
ปอดเท่านี้ล็อกเงงกันไว้เอากระหักไหม นี่เด็ บ่ยานมันสิ
บ่บ่ย่านมันต่อมันนะเฮ้ยมาต่อมันได้ซะ
บ่ยานมันต่อมัน เด็
หมานนะมูนี้เนาะ
แล้วมา
ยังสองสามตัว
เออเพิ่นหักเองปลาดุก
เอ่อเบ็ดที่เฮาซื้อนี่ก็ ร้อยปลายผู้ใดร้อยปลายเกือบสองร้อยปลาเฮาตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้ว เฮายามเฮาก็เคิงยามเบ็ดนะขึ้นมาเฮาก็เคิง ยังอีต่อไปอีติดตามเบิ่งเสริมถือเลย
เบ็ดจนหักนะ เบ็ดจนหัก
ป่าไปเนาะ
ปอ
โอ้ยทีมเบ็ดหลายหลังเลย
โอ้บอลนี้เนี่ยหลายเลยนู้เล่นกันเลย <laughs> เล่นกันห้าหกด่างพุ
ฮะ บกระดูกมันก็ได้ห้าโตวะ มันคล้องน้อยมันเคิมไว้
ไปเขาก็น้อย
หน่อยขึ้น
อ่ะฮะ เป็นเรื่องสไตล์เนาะ แน่เนื้อ
โอ้ไม่ให้นี่ล้มลงมาทับมันล้มลงมาพาดโหยแล้วนะนี่ พอดีเอ็ดเป็นโคเลยนะ
ทักษิณไม่สื่อแทน แม่แล้วตัวเสื้อนะ
โอ้ทุกคนถืออีกแล้วนี่ปลาดุกนะ คือนี่ขึ้นก่ายเบ็ดนะ
บอกไปสิบอกไอ้เพิ่งดึงมานะ
เด็ ปลาดุกตัวใหญ่แท้
ไปเนี่ยไปก่อน นับก่อน
ไข่มันไหมคือน้ำ
มีมีเน้นเท่านั้นนะ เน้นเท่านั้นได้ปะเอาดิ เอาเลยพูด โอเค
บอกมันหักมันแค่นี้
อ๋อ ไปต่อ นี่แล้วทุกคน
แล้วแล้วแล้วเฮ้ย
ปลาเสริมได้ดังนี้ได้
เพิ่มอีกแล้ว นี่นะ
โอ้ปลาเสริมน้อย พอได้ตื้มกัน เฮ้ยคล้องเผาเปล่าแล้วอย่าเผาไปไว้เลย
ไปเยอะเยอะเยอะ
งูนี่นะ เฮ้ยเน็ต ดังนี้ถืองูเฮ้ย
เออ
ปลาบ่
ปลาบ่ ไม่ได้ปอนเอาติ ปลาเตอร์นะมันกินนะมันกินปลาถือเบ็ดได้เบิ่งนี่ มันแก้วลูดอยู่นะ งูอันงูในเต้ยบ่นี่นั่นแหละ
เยอะมาก
งูในเต้ยนี่พี่น้องนี่ ถือแก้วลูดอยู่
ตัวที่สอง
เอาป่าไว้แล้ว
ถือปลาแค่เฮ้ย นี่ดิถือปลาปลาแค่อีแล้วนะ ปลาตัวที่เฮาเอาไล่อ้อยอยู่ อ๋อบ่แม่นเบ็ดจ้ะ
โอ้ไฟจากขนาดล้างข้างหน้าตีเด็กเลย
ปอเตอเกี่ยวหญ้ารูดอยู่ถือแล้วบ่นี่ดึงขึ้นมาเบิ่งดู
ยืดเล่นนะ
เบิ่งดูเบิ่งดู
คือละ
โอ้ยปลาดุกปลาดุกเอาของมาเอาของมาปลาดุก
คือละ
ถือปลาดุกเอาของมา
เดี๋ยวต้องเอา
เอารูดแล้ว
ย่าง
ดีดียังอยู่ยังอยู่
สายเงาลิ
มันมันห้อง
เขารูดเลย
มันห้องเคอเบิ่งนี่เนี่ยเอาเอาหุ่นโน่นดินทรายบ่เฮ้ย
โอ้โหพลานหินพลานหินเอาตุ้มสนามนะ
โอ้ยหมานไปได้พี่น้อง
อีกแล้วหมาดปลาดุกเว้ยทีมงานทางนี้
ถ้ามาดูกับปลาเพิ่ม
ขึ้นมาเทิงนี่ก็โห้ยนี่น้อยเฮาน้อยเฮาเลยมาว่าขึ้นมาบอนฝ่ายแล้วดิโห้ยมันก็น้อยลง
กูเดินก่อน
หืมหืมป่าพี่เลือป่าพี่เลือ
วาดนี่เขาเชื่อนะพีเลยยอดแล้วมาพีได้
กงแท้
ขั้นก้งไหนนะ
มีแต่ยื้อเว้ย
ป่าพี่เลือป่าพี่เลือ
แม่มันห้องรูดเว้ย
ถือบ่ ถือบ่เห็นบ่
ไปเย็นเฮ้ยไปเย็น
ป่าเย็นป่าเย็น
โอ้ไปเย็นเฮ้ยไปเย็น
เอาจุ๊บเจอเอาจุ๊บเจอมอนมอนเอาไปเอาเนี่ย
ไปไหม
เฮ้ยมันตายแล้วบ่เฮ้ยเพิ่งงมอีก
บ่ตายเนาะดึงพัดมันดึงบ่เฮ้ย
งงงมึงได้มึงมึงมันไปเด้
เฮ้ยเอาลูกเฮ้ย
เสือตัวยื้อปะเสือมันดึงเว้ย
โอ้
ตายแล้วตายแล้ว
ตายเลย
โอ้
อลังการ
อ๋อตัวใหญ่แท้
มันห้องจะลุม
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ได้ลาบแล้วมันนี่ลาบกินแล้วมันนี่เว้ยอาหารเช้านี่
มาหาเจอมีได้
อ๋อตก
ตัวเยอะเลยเนาะ
โอ้
จะเป็นหูแล้วนะนะจะเป็นหูแล้วนะหูมันนี่หูนี่นะ
ปดอ่ะตายแล้ววะ
เอาโอเคทุกคนบัดนี้เฮายามเบสหมดแล้วนะสิเลาะลงไปบอนที่พักพอแล้วเดี๋ยวฮอดพูนเฮาสีเฮอเบิ่งว่าได้หลายได้น้อยซำเลย
มามาสรุปผลงานเฮาวันนี้วันนี้เบ็ดร้อยหนึ่ง
เอ็ดเอ้ย
อุ้ยโอ้ปลาดุก
ปลาดุก
นี่ได้ปลาดุกหลายทุกคน
ปลาดุกติดแต่ใหญ่เอาไป
โอ้ไปไปไป
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเฮ้ยไวเลยนะเอาเลยเลยจะได้นับซ้ำ
หักงี้ก็บ่เฮ้ย
หักนะหักนะปลาดุกนี่ใหญ่เนาะ
หนึ่ง
หนึ่งตัว
เอานะเอาเข้าคล้องไว้
เอายิงให้ตายใช่ไหม
เอาเอาไปแล้วไป
โอ้นึก
สองเอาไปแล้ว
ขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลย
สาม
โอ้
อุ้ย
เฮ้ยสี่ห้าหกเจ็ด
แปด
แป
แปด
เก้า
เก้า
สิ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เจ็ด
เจ็ดสิบ
แปดโอ้มีซ้ำมือนะเนาะ
เออมีซ้ำ
สิบเก้าเศร้านี่อ่าทุกคนหลังจากที่เฮามาแต่ยามเบ็ดอาบน้ำอาบในเพลแล้วแล้วก็เฮาสีมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้บัดนี้นะได้ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วสายเติบแล้วยังบ่ทันกินข้าวเช้า
เอ็ดเฮ้ยเนี่ย เอ็ด ข้าข้าย่างปลา
เฮาสิเฮ็ดกินทอป่าจูที่มันตายนะมื้อนี้นะตัวที่ยังบ่ตายแล้วขังไว้เอาเมื่อบ้านนะ เอาได้เน้น เมนูของเฮามื้อนี้ก็สิลามเอาเด้ ลามปลาเย็นแล้วก็ลามปลาเสริมสองกระบัง กำลังอั่นผ้าไหมสานกระแตะ เฮ็ดข่านะสิสานกระแตะเฮ็ดข่าย่างป่าไว้
ใส่ผักไปให้ผักมาชมจักหน่อยเห็นคือเด้เฮ้ย ซอยเชื่อสินะ
ใช่ปะ
ห้องปืนนะอนุญาตเอ๊ะโอ้ยไม่ใช่
อืม เบิ่งนี่
ไปมีทางนี้นะเฮ้ย
เบิ่งมันปูดขึ้นมานะ
โอ้ตีนนะโอ้มอน
โอ้นสุกแล้วสุกแล้ว โอ้โห ฮ้อนฮ้อนอย่าเว้า พำได้ขอขอแต่อย่าพำ บางหนึ่ง
เฮ็ดบาทเยอะเข้าเลยเก้าโมงเลย
เอา
มันมีน้ำไปเลยเลย
มันเย็นแล้วนะ โอ้ อลังการเลยโอ
โอ้
้ จะแซ่บหมดแล้วบ่
โหน้ำนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
สำบันผานี่เนาะไปเย็น
ร่างอยู่ละพอมันเป็นเพื่อ
เอาไม้นะขวางเอา
นี่ก็
อลังการเลย สองบังแฮดบังที่สองอย่าสลิดแห้งเด้
มันมันฟืดเฮ้ย
โอ้
อุ้ย
ย
โอ้ปอโตตื่นตื่น
โอเคทุกคนสุกเรียบร้อยมา รับประทานอาหารเช้านำกัน ลามไปเอ็น กระโตกเฮานี่ก็คักเนาะ แบบ ตะเก้าตะเก้าเลย
ย้อนยุคย้อนสมัย
ลองเบิ่ง คักๆก่อน อืม หน่อไม้พร้อมแล้วก็ผักหนามแนวแก้มเฮา เอาโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เฮากาสิขอฝากไว้ส่ำนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อน สำหรับกิจกรรมต่อไปก็มีอ่าสร้างที่พักแนวเลยก็ฝาก ติดตามรับเบิ่งรับชมไปเด้อ และสิลงวิดีโอให้เบิ่งคลิปหน้า